สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง mingamer.tv นะครับ เกมไม่เคยทำร้ายใครมีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ก็เป็นคติประจำช่องนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับทางช่องก็มีผู้ติดตามครบ 100,000 คนแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานนะ ก็ผมใช้เวลาทำช่องประมาณ เกือบ4 ปีเลยนะครับ ถ้าปีนี้ก็ปีที่4นะ ปี 2020 นะครับ กว่าจะได้ 100,000 ซับก็ค่อนข้างนานนะครับ เรียกว่าช่องผมเป็นช่องที่โตช้าก็ได้นะครับ ถ้าเทียบกับช่องอื่นๆนะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมชอบเล่นเกมสวนกระแสก็ว่าได้นะครับ คือแบบไม่ค่อยเล่นเกมตามกระแสเท่าไหร่นะ อย่าง PUBG Free Fire .A ROV อะไรพวกนี้นะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ผมจะเล่นแบบแนวเกมการสร้างเมืองบริหารจัดการเกมอินดี้อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นเกมแบบแปลกๆใหม่ๆอะนะ คนก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ คือมันจะเป็นเกมเฉพาะกลุ่มอะที่ผมเล่นนะครับ อย่างตอนเริ่มทำช่องเลยนะ อันนี้มาพูดคุยกันเลยแล้วกันนะครับ จะได้รู้จักช่อง mingamer ได้มากขึ้นนะ ก็ผมเริ่มทำช่องวันที่ 4 พฤศจิกายนปี 2016 นะครับ ก็เกมช่วงแรกที่เล่นก็คือเกม World of Tanks นะ อันนี้คือเขาไม่ได้จ้างนะครับ แต่ว่าผมเล่นอยู่แล้วไง ก็เลยแบบเฮ้ย เราแบบพอเล่นเป็นประมาณนึงนะครับ ก็ลองทำคลิปดูดีกว่านะ ก็เลยทำคลิปออกมาครับ เป็นคลิปแรกเป็นเกม World of Tanks นะ ก็สามารถไปติดตามรับชมได้นะครับ โดยการกดที่วิดีโอนะ แล้วก็ไปที่โพสต์เก่าสุดอะ มันก็จะเป็นเกม World of Tanks ขึ้นมานะครับ แต่ตอนนั้นแบบเสียงยังกากๆมากเลยนะ เสียงกากแล้วก็ยังกลัวไมค์อยู่นะครับ ลองไปฟังได้นะ คลิปแรกนะครับ
ตอนนี้เราเป็น ฝ่ายโจมตีนะ ต้องไปยึดธงสีแดง อ้าววิ่งชนหินซะงั้น อ๋อเกมนี้ก็ต้องเล่นกันเป็นทีมหน่อยนะ ถ้าแบบบุกไปลุยเดี่ยวเงี้ย ส่วนมากจะตายฟรี
นั่นแหละผมก็ทำเกม World of Tanks มาเรื่อยๆเลยนะครับ ประมาณสัก น่าจะเกือบปีนะ อาจจะมีเกมอื่นมาผสมบ้างนะครับ อย่างเช่นCity Skyline นะ ก็เริ่มลงมาตอนแรกเหมือนกันนะครับ ในซีรีส์ของมหานครนะ ก็สามารถไปรับชมได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ขอเตือนไว้ก่อนว่าเสียงยังกากมากตอนนู้น คือแบบเป็นคนชอบเล่นเกมแนวสร้างเมืองอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็เลยเล่น City Skyline ซะเลยนะ ก็ถ้าใครติดตามมาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะครับ ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับ มาแสดงตัวตนหน่อยนะ ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับ ตั้งแต่ World of Tanks อะนะ ตอนไลฟ์สด World of Tanks นะครับ ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะ อยากรู้ว่ายังมีคนดูอยู่หรือเปล่านะครับ นั่นแหละก็เลยทำช่องมาเรื่อยๆเลยนะครับ จนวันนี้ก็ได้ 100,000 ซับแล้วนะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ก็ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ ก็ผมขอพูดแนะนำตัวคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อท่านใดที่เพิ่งมาติดตามนะ ผมชื่อมินนะครับ มอม้าสระอินอหนูนะ มินนะครับ ก็ชื่อตาม channel เลยนะครับ mingamer ไม่ใช่มินนะครับ หรือว่ามีนนะไม่ใช่นะครับ ชื่อมิน ก็อายุปีนี้ก็ 27 นะครับ เรียนจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเอาราชภัฏออกไปแล้วนะครับ กลายเป็นมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะ ก็เรียนจบคหกรรมมานะครับ ก็เคยไปฝึกงานที่โรงแรมนะ แต่ว่า ดูแล้วมันก็ไม่ใช่นะครับ ก็ถ้าถามว่าเริ่มทำช่องตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ก็หลังจากฝึกงานนะ ก็เริ่มคิดแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ มันแบบไม่เหมือนที่คิดไว้เลยนะครับ ผมก็เริ่มแบบคิดว่าลองทำ YouTube ดีไหม แต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำจริงจังนะครับ คือได้แต่คิดนะ แล้วพอเรียนจบปุ๊บก็เนี่ยเริ่มมาทำจริงจังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็จากที่ผมโพสต์ไปว่า อยากให้ทำ Q&A 100,000 sub หรือเปล่า ก็มีคอมเมนต์มาประมาณนึงนะ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกว่าจะคัด แต่ว่าก็อ่านไปเลยแล้วกันนะ คอมเมนต์ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ คำถาม Q&A 100,000 sub ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาที่ข้อความแรกกันเลยดีกว่านะครับ จากคุณ Impacto Rose นะครับ ก็ชื่อค่อนข้างคุ้นอยู่นะครับ คนนี้ ก็อยู่ด้วยกันมาค่อนข้างนานนะ ผมจำได้ว่าตั้งแต่ตอนที่ผมไลฟ์สดสมัยก่อนเขาก็มานะคนนี้ ผมยังจำได้นะ ชื่อคนนี้นะครับ Impacto Rose ดีใจด้วยครับ โอเค กดไลค์ให้1ทีนะ 100,000 sub อันนี้ที่ผมโพสต์ไปนะครับ โอเค ก็ขอบคุณนะครับ ถัดไปคือคุณ ก็อตซีไลก้าใช่ไหม อันนี้ไม่ค่อยคุ้นเลยนะครับ อาจจะเป็น sub ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะ อันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ อยากรู้จุดเริ่มต้นของการทำ YouTube ของพี่ครับ ติดตามมานานมาก เอาติดตามมานานเหรอ สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ แต่ผมไม่ค่อยคุ้นชื่อเลยนะ ก็จุดเริ่มต้นในการทำช่อง YouTube จริงๆ ก็อย่างที่เล่าไปนะครับ คือแบบว่าผมจบคหกรรมมาลองฝึกงานที่โรงแรมดู แล้วมันก็แบบมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่แนวทางนั้นนะครับ ก็เลยลองอ๋อเนี่ยลองทำ YouTube ไปหน่อยอะ แล้วก็มันก็เป็นแบบสิ่งที่เราชอบด้วยนะ ได้เล่นเกมด้วย ได้ตังค์ด้วย ก็นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการทำ YouTube นะครับ เดี๋ยวไปคอมเมนต์ถัดไปนะครับ ก็จากคุณ ณัฐพล มันทลาใช่ไหม อ่านผิดขออภัยนะครับ ไม่มีเงินสมัครสมาชิก อ๋อไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรแค่เข้ามากดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับ เข้ามารับชมก็ได้แล้วนะ ขอขอบคุณด้วยนะครับ ถัดไปเป็นคุณ นุ่มนิ่มดู YouTube ผมอ่านถูกไหม นุ่มหนุ่มหนุ่มหนิมเหรอ หนุ่มหนิมดู YouTube ก็ ถามมา3ข้อเลยนะครับไม่มีปะเนี่ยอ๋อ3ข้อนะ พี่เริ่มทำช่องนานไหมครับกว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ ก็ประมาณ4ปีครับตีว่า4ปีแล้วกันนะ100,000 sub ค่อนข้างใช้เวลานานนะครับแต่ถ้าเป็นช่องสมัยนี้นะ แบบที่คนเพิ่งมาเปิดช่องอะไรกันผมว่าน่าจะแป๊บเดียวนะครับถ้าแบบมีตัวตนมีเอกลักษณ์เล่นเกมก็อาจจะ ตามกระแสหน่อยนึงอะนะคนน่าจะติดตามเยอะเลยนะครับ อันนี้ถ้าพูดถึงการเล่นเกมนะ ข้อ2พี่เคยโดนคอมเมนต์ที่รุนแรงและกระทบต่อจิตใจพี่หรือเปล่า ก็มีช่วงแรกนะ ช่วงแรกๆเลยนะครับประมาณแบบ ไม่กาก พูดไม่รู้เรื่อง เพราะว่าช่วงแรกผมก็ <laughs> แบบยังกลัวไมค์อยู่ไงแล้วก็ยัง จับทางไม่ถูกนะครับว่าตัวตนเรายังเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนะถ้าใครติดตามมาตั้งแต่ช่วงแรกนะครับก็อาจจะมีแบบเล่นมุกบ้างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังคงตัวตนไว้อยู่นะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมันแบบให้เป็นคนละคนเลยแบบเฮ้ยตลกจ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ยังเป็นผมอยู่นะ คอมเมนต์ที่รุนแรงก็ ส่วนใหญ่เป็นคอมเมนต์ไร้สาระมากกว่านะครับแบบอยู่ๆพิมพ์มา ตวยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้กาก ไอ้สัตว์อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ลบลบลบแบนไปนะคนพวกนี้ว่าง <laughs> แต่ช่วงแรกมันก็ท้อเหมือนกันนะที่แบบ มีคนมาเม้นด่าอะไรเงี้ยนะครับก็ท้อแหละช่วงแรกประมาณสัก หมื่น 20,000 sub ประมาณนั้นน่ะโดนถล่มค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มาเกือบทุกวันน่ะ แต่ตอนนี้ก็ชินแล้วนะครับผมก็ปล่อยๆไปนะก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วนะครับคือแบบอย่างน้อยเขาก็เข้ามาดูไงก็1วิวก็ยังดีมะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อก่อนจะมี คนหรือ2คนนี่แหละเวลาผมลงคลิปทีไรเว้ยเขาจะมากด dislike ตลอดเลยนะลงคลิปปุ๊บกด dislike ลงคลิปปุ๊บกด dislike น่าจะเป็นคนเดียวกันแหละผมว่านะอาจจะเป็นเอกลักษณ์เขาก็ได้นะแบบว่ามาแสดงตัวตนแล้วไงเฮ้ยพี่ผมมาแล้วนะ dislike 1ที <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ตลกดีนะครับเมื่อก่อนนะก็ค่อนข้างซีเรียสนะครับเรื่อง like dislike เนี่ย ก็แบบพอมีขึ้นมาเฮ้ย dislike โผล่ dislike โผล่ dislike โผล่แต่ในทางกลับกันนะครับเราก็มองไปที่คนกดไลค์บ้างดีกว่านะเขากดให้เยอะกว่านะไอ้ dislike ก็อย่าไปมองเลยนะครับ นั่นแหละแล้วก็ค่อยๆปรับตัวมาเรื่อยๆนะก็อย่างที่บอกไปครับคือถือว่าอย่างน้อยเขาก็เข้ามาดูเราแล้วกันวะ1วิวก็ยังดี อะไรประมาณนั้น โอเคไปข้อถัดไปเลยดีกว่านะครับ ต่อจากข้อที่แล้วพี่มีวิธีการแก้ปัญหายังไง ผมก็ไม่รู้ว่าผมแก้ยังไงวะผมก็แบบเฉยๆอะก็คือปล่อยผ่านไปแหละ อย่าไปคิดมากครับ ดูคนที่ชอบเราดีกว่านะ คนที่มากดไลค์คนที่มาคอมเมนต์ดีๆให้ครับ อย่าไปดูสิ่งไม่ดีเลยโอเค ก็จากคุณหนุ่มหนิมดู YouTube นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับพี่ โอเคขอบคุณนะครับ ไปต่อแล้วกัน อันนี้จากคุณเบตตี้ควอนไหม น่าจะอ่านว่าควอนนะ เย่ๆดีใจด้วยนะครับ โอเคนี่ก็ขอบคุณนะครับ ถัดไปไมโลอุ้ยไมโลนี่ก็ค่อนข้างคุ้นเหมือนกันนะ ไมโลซ่าเนี่ย183เนี่ยคุ้นๆนะครับ น่าจะมาสมัย World of Tanks ป่ะถ้าจะไม่ผิด Q&A พี่จะเล่นเกมแนว Survivor บ้างไหมครับ ขอให้ล้าน sub ไวๆครับผม แนว Survivor ก็อยากเล่นนะ แต่ว่า คือผมกลัวไง <laughs> เป็นคนกลัวแบบเล่นคนเดียวมันก็น่ากลัว แล้ว Survivor ส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบ ซอมบี้เป็นผีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็น่ากลัวนะ อย่างGreen Hell อย่างเงี้ยก็คนป่ามันก็โคตรน่ากลัวเลยถ้าเล่นคนเดียวนะ อะไรกัน อย่าง Raft เนี่ยก็ฉลามก็น่ากลัวนะ แม่งแบบ น่ากลัว <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปต่อ ถัดไปก็จากคุณ Happy Bird Channel นะครับ Q&A พี่ cast เกมแรกเกมอะไร และเรียนอยู่ชั้นไหนครับ ครั้งแรก ก็เอาที่เรียนก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือเรียนจบแล้วนะ มาหลายปีแล้ว เกมอะไรเกมแรกก็คือเกม World of Tanks ครับที่พูดไปแนะนำตัวไปนะ ลองไปย้อนรับชมได้นะครับ ถัดไปคุณนัทดนัยQ&A พี่ทำ YouTube มานานแค่ไหนแล้ว พี่อายุเท่าไหร่ พี่ชื่ออะไร เรียนจบคณะอะไร มีแฟนหรือยัง ก็ทำ YouTube มา 4 ปีครับ อายุ 27 พี่ชื่อมินนะครับ เรียนจบคณะอะไรก็คหกรรมครับ มีแฟนหรือยัง ยังไม่มี โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ ก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับที่คอมเมนต์มานะ ถัดไปจากคุณอโบดิต้านะครับ อ่านผิดขออภัยนะ ดีจ้า Q&A สูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ เมื่อไหร่จะเปิดหน้ากรุ๊ปเลือดอะไร พร้อมวันเกิดจ้า นี่ไงอ่านถูกด้วย จากอโบริต้า โอเค กูดลักนะจ๊ะ MGTV สูงหนักเท่าไหร่ขอไม่บอกแล้วกันนะ เปิดหน้า ตอนแรกผมกะว่าจะเปิด 100,000 ซับนะ แต่แบบ ดูไปดูมาไม่เปิดดีกว่าเว้ย เพราะว่าเคยมีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบเฮ้ย ถ้าหน้าแบบหน้าไม่ตรงกับเสียงก็จะเลิกดูอะไรประมาณนี้นะผมก็ขอไม่เปิดแล้วกันนะ แบบไปเรื่อยๆดีกว่าครับ นะ ขอไปเรื่อยๆแล้วกัน กรุ๊ปเลือดผม AB นะ วันเกิด บอกแค่เดือนได้ไหม เดือนเมษาแล้วกัน เพราะว่าเคยทำคลิปไปบ้างแล้วนะครับ ลองไปย้อนดูได้นะ แบบฉลองวันเกิดอะไรประมาณเนี้ย โอเคก็ขอบคุณนะครับ จากอโบริต้านะ ถัดไปคุณ My Hero ก็คุ้นๆเหมือนกันนะนี่ไงผมรู้จักช่องพี่จาก World of Tank เห็นไลฟ์สดเลยเข้ามาดูแล้วกดติดตามไว้ปลอคงไม่มีคำถามอะไรหรอกนะครับถ้ามีโอกาสคง อยากเล่นเกมด้วยกันสักครั้งนะครับ โอเคก็ขอบคุณกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับคนนี้ก็มานานนะผมคุ้นชื่ออยู่ My Hero อ่ะคุ้นๆอยู่ คอมเมนต์ถัดมานะครับจาก My Name เจ๊งเหรอใช่ไหม เจนเคงเจ๊ง นั่นหรอมั้ง <laughs> น่าใช่ Q&A พี่มินคิดว่าการทำ YouTube ทำประโยชน์อะไรแก่พี่บ้าง ทำประโยชน์อะไรแก่พี่บ้างเหรอเอาตรงๆเลยไหม <laughs> ก็ได้ตังค์นะครับได้ตังค์นะแต่มันก็คงแบบไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะก็พออยู่ได้ครับพออยู่พอใช้นะพอมีพอกิน ไม่ได้แบบโอ้โหทำ YouTube แบบรวยแบบซื้อบ้านอะไรขนาดนั้นนะคงไม่ใช่นะครับ ทำประโยชน์อย่างอื่นก็อาจจะเป็น ให้ผมได้เล่นเกมไงเพราะผมทำช่องเกมแล้วก็อยากเล่นเกมด้วยนะครับ ก็เนี่ยอย่างที่บอกไปอ่ะเล่นเกมไปได้ตังค์ไปด้วยนะก็ดีนะครับ ก็นี่แหละเป็นประโยชน์ YouTube <laughs> อันนี้พูดตรงๆเลยแล้วกันนะเดี๋ยวคนแบบเอ้ยพี่แอปว่ะแบบเอ้ย YouTube มันก็ดีแหละครับให้ประโยชน์แก่คนดูอะไรอย่างเงี้ยเอาตรงๆเลยแล้วกันนะจริงใจครับจริงใจ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับจากคุณอีฟพี่เบิ้มนะ น่าจะใช่นะครับ ก็คนนี้ค่อนข้างเห็นบ่อยเลยนะ ก็น่าจะอยู่ด้วยกันมานานเลยนะครับท่านนี้ Q&A ทำงานประจำไหมคะเป็นงานด้านไหน ถ้าทำด้วยนี่แบ่งเวลามาเล่นเกมได้เก่งมากๆเลยไหนจะตัดคลิปอีก อย่างหนึ่งงานอดิเรกชอบทำอะไร ก็ ผมไม่ได้ทำงานประจำนะ ก็จะให้เรียก YouTube เป็นงานก็เป็นงานหลักเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตั้งแต่ที่ลองไปฝึกงานนะคืออยากจะเป็นเชฟเหมือนกันนะครับแต่แบบไปฝึกงานแล้วมันก็ไม่ใช่นะมันไม่เหมือนที่คิดไว้นะครับก็เลยแบบไม่รู้จะทำอะไรนะก็เลยลองมาทำ YouTube ดูนะครับแล้วมันก็ได้ตังค์ด้วยนะแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับพออยู่ได้ แต่จริงๆก็ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันนะครับถ้า น้องๆแบบ คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปทำ YouTube เลยดีกว่าเว้ยถือว่าเป็นงานหลักเลยผมก็ ยังไม่ค่อยแนะนำนะครับก็ควรจะมีงานหลักจริงๆไว้ด้วยนะ YouTube อาจจะเป็นงานสำรองไปก็ได้นะครับเป็นงานเสริมไปนะ แต่ว่าผมมาสายนี้แล้วไงมันก็แบบถอนตัวไม่ทันแล้วนะครับก็เลย ทำเป็นงานหลักไปเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งงานอดิเรกชอบทำอะไรก็น่าจะเป็นการทำอาหารแหละครับ ทำกินเองอะนะ <laughs> กินเองฝึกฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จริงๆมันมีอยู่อย่างหนึ่งผมอยากทำมากเลยอะมันจะเป็น คล้ายๆโมเดลนะครับเขาจะเรียกว่าไดโอรามานะคือเราต้อง สร้างฉากขึ้นมาเลยครับเป็นแบบฉากจำลองทำเองนะ แล้วก็ใส่พวกแบบ ตุ๊กตาทหารอะไรอย่างเงี้ยเป็นโมเดลไปนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าเป็นความฝันอีกอย่างหนึ่งครับอยากลองทำดูนะไอ้เจ้าไดโอรามาเนี้ย อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับจากคุณอีฟพี่เบิ้มนะครับก็ขอบคุณนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมานะ ถัดมาจากคุณหมูหมูนะครับบอกว่า พี่ได้แรงบันดาลใจจากใครในการทำช่อง ก็ขอตอบว่าไม่มีแล้วกันนะครับแรงบันดาลใจจากใครอ่ะ ก็คือผมก็อยากทำของผมนะแล้วก็พูดถึงการทำช่องนะครับมาที่เรื่องชื่อของช่องนิดนึงแล้วกันนะไอ้ mingamer.tv เนี้ยบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไปเลียนแบบ ทีวีอะไรของใครมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือไม่ใช่นะความคิดผมตอนที่ทำช่องอ่ะคือแบบอยากจะทำเป็นรายการทีวีเว้ยคือแบบวันจันทร์ เวลานี้ลงเกมนี้ แล้วก็วันอังคารเวลานี้ลงเกมนี้อะไรอย่างเงี้ยวันพุธอาจจะเป็นแบบอีกรายการนึงแบบทำอาหาร วันพฤหัสลงเกมวันศุกร์ พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยอยากทำเป็นพวกรายการทีวีเว้ยเลยตั้งชื่อว่า mingamer.tv นะ ก็นี่แหละคือที่มาของชื่อช่องนะครับ อ่ะสรุปว่าแรงบันดาลใจไม่มีแล้วกันนะไม่มีจริงๆครับ ต่อมาเป็นคุณ HP แมลงช็อป A นะครับเอ้าล้านซับแล้วเหรอแหมเร็วจริงๆ แหม เพิ่งจะแสนครับยังไม่ได้ล้านซะหน่อยนะแต่ก็ขอบคุณนะครับจากคุณ HP แมลงนะ ถัดไปคุณ Galaxy Blue Studio นะครับ Q&A พี่ชอบเกมแนวไหนครับก็ตามที่ลงไปในช่องเลยนะ สร้างเมืองบริหารจัดการเกมนอกกระแสสวนกระแสเกมอินดี้ <laughs> ตามที่ลงไปในช่องเลยครับประมาณนั้นแหละที่ชอบเล่น คือถ้าเราเล่นเกมที่เราไม่ชอบมันก็ไม่สนุกอะนะ ผมก็เล่นเกมที่ผมชอบนะครับมันก็สนุกดี ก็แล้วแต่คนชอบอะนะ โอเคประมาณนี้ครับไปต่อ ถัดไปก็จากคุณลอสซันโตสนะครับเชฟโตสของเรานี่เอง Q&A fan art ที่ได้มาคิดว่าไหนสวยและใกล้เคียงตัวจริงที่สุดครับ fan art จริงๆผมก็ยังลงไม่หมดนะเดี๋ยวขอรวมมาให้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขึ้นให้เลยนะ fan art เรียงมาเลยครับจังหวะนี้ แต่ที่ชอบที่สุดก็คือน่าจะเป็นรูปนี้นะ ถามว่าใกล้เคียงตัวจริงไหมก็ไม่ขอบอกแล้วกัน <laughs> ไม่บอกครับไม่บอก ขอบคุณนะครับจากลอสซันโตสถัดมาก็จากคุณข้าวฟ่าง PS นะครับถามมาว่าเมื่อไหร่พี่จะรับรักพี่หวานคะฮ่าฮ่าฮ่าหยอกแหม <laughs> หยอกหยอกหยอกโอเคขอข้ามไปแล้วกันอันนี้ อ่ะถัดไปครับคุณ M&P Thailand Gaming TV นะครับ ก็ถามมาว่า พี่มีแรงบันดาลใจจากไหนจึงมาทำช่อง พี่มีความคิดทำช่องตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะ ไม่มีแรงบันดาลใจเลยครับ คือแบบก็อยากทำอะนะ อยากทำอยากลองทำดูว่ามันเป็นยังไง ความคิดทำตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ประมาณ4ปีที่แล้วครับที่เริ่มทำช่องมานะ ไปต่อเลยครับไปต่อ ต่อไปคุณธนวัฒน์จงจำ อู้ โอเคมาถึงก็อู้เฉยๆนะไม่มีอะไรนะครับ ถัดไปคุณโคน NK นะครับ A&Q น้องจะเปิดกล้องไหม ขอยังไม่เปิดแล้วกันนะครับนะยังไม่เปิด ถัดมาครับคุณจิรายุทธชูเรืองนะ พี่เล่นเกมอะไรบ้างครับเปิดให้ดูหน่อย ก็เกมเหรอเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยแล้วกัน โอเค ถัดไปจากคุณ Dark Phantom นะครับ Q&A คุณมินจบสายอะไรมาหรือเรียนมหาลัยที่ไหนมา ฝึกการแปลภาษาอังกฤษมาจากที่ไหนบ้าง คุณมินเป็นคนจังหวัดไหน ก็เริ่มจากจบสายอะไรมานะครับก็คหกรรมนะครับอย่างที่บอกไปนะมหาลัยก็ ราชภัฏสวนดุสิตนะครับ ฝึกการแปลภาษาอังกฤษมาจากไหนก็จากเกมแล้วก็ Google นะ จริงๆ Google ช่วยได้เยอะเลยนะครับสมัยนี้มันแปลค่อนข้างดีแล้วนะก็ถ้ามีศัพท์ไหนที่เราไม่รู้นะครับก็อากูไปเลยนะเขารู้แน่นอนครับ เป็นคนจังหวัดไหนก็นนทบุรีครับโอเค จากคุณ Dark Phantom นะครับขอบคุณนะครับ ถัดไปก็จากคุณเฟรมจักรีนะครับก็ถามมาว่าในการทำคลิปพี่เคยท้อจนอยากจะเลิกทำไหมครับ และพี่มีวิธียังไงที่ทำให้ก้าวผ่านจุดนั้นมาได้หรอครับขอบคุณที่ทำคลิป สนุกๆออกมานะครับติดตามอยู่เสมอ ก็อย่างที่คอมเมนต์ก่อนหน้านี้แหละครับก็ไม่ต้องไปสนใจนะว่า ให้มองผ่านไปอ่ะคนที่มา คอมเมนต์ทำให้จิตใจมาทำให้เราเหนื่อยทำให้เราท้อนะครับก็มองข้ามไปแล้วกันนะมองแต่สิ่งดีๆครับที่คนให้กำลังใจ แบบพี่สู้ๆขอบคุณที่ทำคลิปมาอะไรอย่างเงี้ยก็เอาตรงนั้นให้เป็นกำลังใจของเราดีกว่านะครับก็มองในส่วนของคนที่ชอบเราดีกว่านะครับคนที่ไม่ชอบก็ปล่อยเขาไปนะ <laughs> ปล่อยไปเลยครับอย่าไปสนใจ นะมีคนชอบต้องมีคนเกลียดแหละ เป็นสัจธรรมของโลกนี้นะครับ อ่ะก็ขอบคุณที่คอมเมนต์ Q&A มาแล้วกันนะครับคุณเฟรม อ่ะไปต่อครับคุณ Game of Charging เย่โอเคเอาหัวใจไป ถัดไปคุณ MFF Channel นะครับ CH ยินดีด้วยครับก้าวต่อไป1ล้าน sub สู้ๆผมเป็นกำลังใจให้โอเคขอบคุณนะครับ ถัดไปคุณ The Smart Fast นะครับคำนี้จริงมันอ่านว่า fast นะมันไม่ใช่ fast นะครับแต่ถ้าสำเนียงไทยก็ fast ก็ได้นะก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเราก็รู้กันนะ โอเคถามมาว่า Q&A พี่อายุเท่าไหร่มีแฟนยังพี่หล่อไหมขอให้รวยๆล้าน sub ไวๆนะครับแค่นี้โอเคก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับขอให้ล้าน sub อะนะ หล่อไหมแล้วแต่คนจะมองครับแล้วแต่ พี่มีแฟนยังไม่มีครับอายุเท่าไหร่ก็27นะครับ ไปเลย เอาหัวใจไป คอมเมนต์ถัดมานะครับจากคุณ PMPN นะยินดีด้วยนะครับขอบคุณนะครับ เหลือประมาณ9คอมเมนต์นะครับ คุณโซอโลน Channel นะครับบอกว่าเมื่อไหร่พี่จะเปิดหน้าครับ ก็รอต่อไปแล้วกันนะครับรอต่อคอมเมนต์ถัดมาจากคุณเสกสรรนะครับถามว่า พี่ยังเล่นเกม Anno 1800 อยู่ไหมก็ยังเล่นนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีคลิปลงมานะเป็นการอัปเดตบ้างนะรู้สึกว่าเขาอัปเดตให้มันเล่นง่ายขึ้นนะ ถัดมาจากคุณธาดาเกษมสินนะครับ Q&A พี่หล่อไหมครับ <laughs> ก็แล้วแต่คนจะมองครับ แล้วแต่คนจะมอง <laughs> แต่ว่ายังไม่เคยเห็นหน้านะ ก็บอกไม่ได้นะครับ ถัดมาจากคุณจอมโจรฟ็อกนะครับก็ถามว่าชอบเกมอะไรมากที่สุดก็อย่างที่บอกไปนะครับเกมแนวสร้างเมือง หรือว่าจะเอาชื่อเกมเลยถ้าชอบที่สุดจริงๆก็ น่าจะเป็น City Skyline นะแต่จริงๆก็ชอบหลายเกมเลยนะอย่าง Planet Zoo ก็ชอบนะครับคือน่ารักดีนะพวกสัตว์ต่างๆนะครับ น่ารักมากเลยเขาทำกราฟิกอะไรพวกนี้สวยดีนะครับ เกมที่ลงในช่องก็ชอบหลายเกมเลยนะก็ เอาตามที่ลงไปในช่องเลยครับชอบทุกเกมเลยนะแต่ชอบที่สุดน่าเป็น City Skyline แหละมันสร้างเมืองอิสระดีอย่างที่บอกไปนะครับ ถัดมาจากคุณเนแบงค์ทีวีนะครับ Q&A จุดเริ่มต้นของช่องพี่ ก็4ปีที่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปนะโอเค คุณหมูหมูอ่านไปแล้วตอบไปแล้ว ถัดไปคุณ โฟฟู000นะครับ Q&A อายุเท่าไหร่ครับ ก็อายุ27ชื่ออะไรชื่อมินครับมีแผนว่าจะเล่นเกมอะไรบ้างครับในปี 2020 ผมบอกเลยว่าเยอะครับรอติดตามนะยังไม่อยาก spoil ครับมีอีกเยอะ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ แต่ก็เป็นเกมแนวแหวกแนวนะเกมอินดี้ครับเกมไม่ได้ตามกระแสนะเกมอินดี้เรื่อยๆสร้างเมือง จำลองสถานการณ์ บริหารจัดการต่างๆนะครับเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะ เหลือแค่2คอมเมนต์นะครับ จากคุณดิวดิว พี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับพี่อายุเท่าไหร่มีแฟนยัง ทำมาปีที่4แล้วนะครับ อายุ27มีแฟนหรือยังยังไม่มีนะครับโสดสนิท คอมเมนต์สุดท้ายนะครับจากคุณ Killer Gaming Channel นะครับ Q&A เกมไหนจะยังเล่นต่อและเกมไหนจะจบอีกไม่นาน อาจจะจบอีกไม่นานนี่มันคุ้นๆไหม <laughs> ขอเวลาอีกไม่นาน ก็เกมที่เล่นต่อก็มีอีกเยอะเลยนะครับมีเยอะมากนะมาเรื่อยๆเลยครับ ส่วนเกมที่จะจบอีกไม่นานก็ อย่างเร็วๆนี้ก็มี Frostpunk ที่จบไปนะแล้วก็ Bad North นะครับ ก็ประมาณนี้แหละเกมที่กำลังจะจบนะครับ ก็สำหรับคำถาม Q&A นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะก็มีมาไม่ค่อยเยอะนะครับตอนแรกกะว่าจะคัดเหลือสัก10คำถามนะแต่ว่าไหนๆก็พิมพ์มาคราวนี้ก็เอาหมดเลยแล้วกัน เพราะว่าจริงๆผมเคยทำไปรอบนึงแล้วนะตอน50,000 sub นะครับตอนนั้นอ่านทุกคอมเมนต์เลยอะ ประมาณชั่วโมงได้ไหม Q&A <laughs> นะครับ ก็ยังไงนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับที่ให้กำลังใจเข้ามานะครับขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกิจกรรม 100,000 sub กันเลยดีกว่านะครับก็เป็นกิจกรรมแจกเกมนั่นเองนะเรียกว่าแจกแหลกเลยนะครับ ตอนนี้โค้ดที่มีอยู่มีประมาณ40โค้ดได้นะก็น่าจะมีผู้โชคดี40ท่านเลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมขอแจกให้สำหรับ คนที่กดสมัครสมาชิกรายเดือนก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่ารางวัลที่แบบคนที่ไม่กดสมัครก็จะมีรางวัลแยกออกไปนะ ก็วันที่จะแจกนะครับก็เป็นวันเสาร์นี้แล้วกันนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะในไลฟ์สดนะครับ กติกาก็น่าจะไม่ยุ่งยากนะก็แค่เข้ามาดูไลฟ์สดแค่นั้นก็พอนะครับหรือไม่ถ้าท่านใดใจดีก็กดไลค์กดแชร์กันหน่อยแล้วกันนะครับกดแชร์คลิปนี้นะกดไลค์เพจ Facebook กดติดตาม YouTube นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้คนดูแล้วกันนะครับก็ไม่มีกติกาอะไรพิเศษนะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับเอาไว้เจอกันในไลฟ์สดแล้วกันนะครับแจกกันสดๆเลยดีกว่านะ แต่ว่าเกมที่จะแจกนะครับมันก็ไม่ได้เป็นเกมแบบราคาแพงอะไรนะเป็นเกมแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาไว้แบบลงติดคอมเล่นสบายๆนะแบบเป็นเกมสมัย เกมปิ้งเนื้อเกมตุ่มมงอะไรประมาณนั้นน่ะ <laughs> ถ้าใครไม่เคยรู้จักนะครับน้องๆอาจจะไม่รู้จักหรอกลองไป search ดูได้นะเกมย่างเนื้อเกมตุ่มมงนะครับอะไรประมาณนั้น โอเคครับก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เป็นการพูดคุยกันครบ 100,000 sub นะแล้วก็มีกิจกรรมแจกเกมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับคืนกำไรให้ท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าชอบยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็เจอกันในวันเสาร์นี้นะครับอย่าลืมนะครับในไลฟ์สดเท่านั้นนะครับโอเคไว้เจอกันครับ 100,000 sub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  ขอบคุณครับ mingamer.tv เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลย กดเลย